ถ้าผมอยากได้ปลา ผมก็แค่วิ่งรถเข้าไปตลาด แต่ที่ผมออกมา เพราะผมอยากได้บรรยากาศกับความสงบก็แค่นั้น
<coughs> ถืกใจก็ว่าดี แต่ว่าถืกสีผมว่าดีสุดครับ โอ้ ขออนุญาตหยาบเลยนะครับ ทำไมจังไรก็ไม่ใช่ผมเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับเนาะ รูปหล่อครับ จริงใจจังไรแม่งทุกเวลา สโลแกนของกลุ่มคนจังไร 18 บวก ผมเป็นคนผลิตกลุ่มขึ้นมาเองเลยนะครับท่านผู้ชมที่รัก ว้า นี่ครับ โอ้ย มาด้วยขวัญชัยครับ โอ้ สวัสดีช่วงตี 4 โดยประมาณการครับ โอ้ ก็ได้อยู่ พอได้แก้ครับเนาะ อันนี้จะเป็นปลาไหลครับ ผมมาปักเบ็ดไว้ที่แถว เขาเรียกว่าอิหยังวะ บ้านห้างว่านะครับเนาะ เมื่อคืนก็ได้ไปสามตัว ช่อนตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาหมอตัวหนึ่ง ก็น่าจะโลได้ครับเนาะ นี่ครับ ปลามันจะออกจากสาใหม่ๆนะครับ มันจะตัวใหญ่หน่อยนึง แต่มันบ่จ่อยนะครับ มันจะอ้วนอยู่นะ นี่ครับ วันนี้ตัวมาเยี่ยมมายามตอนเช้านี่จะเป็นปลาไหลครับ โอ้ย นำมาเด้อขวัญชัยครับเนาะ ที่ถุงนี่ก็ปลาช่อน ตัวส่ำควาย โอ้ย ตัวส่ำควาย ปลาส่ำหูเหี่ยวครับ ส่ำหูเหี่ยว <laughs> ไม่ส่ำควายมันน้อยโพด เพิ่นใหญ่กว่านี้อีกนะ <laughs> นี่ครับ มันจะเป็นปลาไหลครับ โอ้ ติดเป็นตายแล้วครับเนาะ นี่คือฤดูน้ำหลากครับเนาะ มันปลาจะออกจากสาครับเนี่ย หาอยู่หากินตามสไตล์ของผมคือเขา อันนี้จะเป็นปลาไหลครับ ได้อยู่ครับ ถือว่าได้อยู่เนาะ นี่พอได้แก้ โอ้ย พอได้กิน โอ้ย แก้พอได้จะมาแก้เนาะเจ้านี่นะ <laughs> แก้เพื่อความมีแฮงก็เท่านั้นนะ จะบอกถ้าแก้แล้วมันไม่ให้ผมนี่ <laughs> อย่าลืมครับ ฝากติดตามติดใจเขาหน่อย ของเขาดีจริงจังครับนะ กลุ่มคนจังไร 18 บวก สโลแกนก็คือนั่นแหละครับ รูปหล่อครับจริงใจจังไรแม่งทุกเวลา สโลแกนของกลุ่มคนจังไร 18 ผมเป็นคนผลิตกลุ่มขึ้นมาเองนะ ตอนนี้มีผู้ติดตามและติดใจอยู่ประมาณ 7-8 คนนะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควร เพราะเปิดมาได้เพิ่งเดือนเดียวเองนะครับเนาะ ปกติของไอ้ฮักสุวรรณหรืออะไร เพจอะไรหลายๆอย่างนี่เขาเปิดมาว่าหลายปีนะ เป็น 10 ปีก็มีผู้ติดตามถึงเป็น 100 กว่าคนเองครับนะ ที่ผมแค่ได้แค่เปิดไม่ถึงเดือนนะครับ น่าจะเดือนกว่าได้ 7-8 คนก็ถือว่าโออยู่นะ อันนะครับ มาฝากแม่ฮ้าง แม่มาน แม่หม้าย แม่ลูกอ่อน และแม่ฮ้างลูกติด และผู้สาวสาวน้อย คนพิการ คนพิการหมดละ ฝากติดตามแล้วก็ติดใจเลยครับ นี่ไม่ใช่ 18 บวกครับนะ โอ้ ฝากผู้เฒ่าผู้แก่ ปั่นจักรยานพาเพื่อนมาดูกันเยอะๆ อายก็ร้อนเนาะ ไปเลยครับ